สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Itdanon อีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการย้ายนะครับ เจ้า Nox นะฮะไปเล่นเครื่องอื่น อย่างเช่นตอนนี้นะครับ Nox ของผมเนี่ยมีการลงเจ้าเกมโลฮานเกมบิ๊กบอลไว้นะฮะแล้วก็Free Fire พวกนี้นะครับ เราจะย้ายเจ้าแอปเจ้าเกมพวกนี้ไปเล่นที่เครื่องอื่นได้ง่าย ๆ ครับ ไม่กี่ขั้นตอนมาดูกันเลยครับผมอ๋ออีกอย่างนะครับผมแนะนำนะฮะก่อนที่จะลงมือทำนะฮะแนะนำให้เพื่อนๆอัปเดต Nox นะฮะให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเครื่องใหม่ที่เพื่อนๆย้ายไปเป็น Nox เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยบางทีไฟล์มันจะหากันไม่เจอนะครับถ้าเกิดใครยังไม่อัพก็แนะนำให้ไปอัพก่อนนะฮะแล้วค่อยทำตามวิธีที่ผมบอก
Oh no!
ก็อย่างแรกให้เพื่อนๆนะถ้าเกิดใครเปิด Nox อยู่นะฮะให้ปิดไปเลยครับผมจากนั้นนะครับให้ไปตรงไอคอนตรงนี้นะครับ multi drive เนี่ยฮะใครไม่มีบนหน้าจอก็ไป search นะครับ แล้วก็เปิดมันขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมมีเปิดสร้างไว้หลายตัวนะ แต่ผมรู้ว่าไอตัว Launcher ของผมเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ ที่เมื่อกี้มีหลาย ๆ เกมอะฮะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการจิ้มไปที่ตรงไอคอนรูปนาฬิกาตรงนี้นะครับ หรือถ้าเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะขึ้นมา backup ก็จิ้มไปเลยฮะแล้วตรงนี้นะครับมันจะถามว่าเราต้องการจะเซฟไฟล์ที่เราจะดึงออกไปใช้ที่เครื่องอื่นอะที่ไหนนะครับ ก็อันนี้ในที่นี้ผมเลือกไว้ที่หน้าจอเลยนะเดสก์ท็อปแล้วก็กดเซฟไปครับ จากนั้นก็รอสักครู่ครับ รอจนกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยจะวิ่งครบ100นะฮะ เมื่อมัน backup ให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น pop-up โอเคอย่างนี้เราก็กดโอเคไปเลยครับ และให้เพื่อนๆดูบนหน้าจอนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเลือกเซฟไว้ที่หน้าจอ ก็จะมีไฟล์ backup ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ทำการย้ายเจ้าไฟล์เนี่ยแหละครับ ไปไว้เครื่องที่เพื่อนๆต้องการจะย้ายแอปย้ายเกมไปได้เลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปที่เครื่องอื่นได้เลยครับ ที่ต้องการจะย้ายเกมไปนะฮะ หรือว่าย้ายแอปไปนะครับผม ไปเปิดเจ้า multi drive ขึ้นมาเหมือนกันครับ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้แบบเดียวกับผมนะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ import to new emulator ตรงนี้นะครับ ที่ผม mark สี่เหลี่ยมสีแดงมาให้จิ้มเข้าไป 1 ทีครับ และก็เลือกไฟล์นะฮะที่เราย้ายมาจากเครื่องอื่นนะครับ แล้วก็กด open ฮะ จากนั้นมันจะสร้างเจ้าตัวจำลองตัวใหม่ให้นะครับ ก็รอสักครู่ครับผม จนกว่าแถบนี้จะวิ่งครบ 100%นะฮะ เมื่อมันโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า import success ตรงนี้ก็กดโอเคไปได้เลยครับ จากนั้นนะฮะเพื่อนๆสามารถไปกดปุ่มสามเหลี่ยมนะฮะปุ่มรูปเพลย์หรือปุ่ม start ตรงนี้เนี่ยเพื่อเปิดมันขึ้นมานะครับ ในขั้นตอนนี้ให้เปิดให้ถูกอันนะฮะ ถ้าเกิดเปิดผิดอันเนี่ยมันก็จะไปขึ้นของตัวจำลองตัวอื่นนะฮะ เมื่อเปิดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่า เกมกับแอปที่ผมลงไว้ในตัว Launcher ก่อนหน้านะครับ มันก็ตามมาหมดนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องมาลงใหม่เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าเกมและเล่นต่อได้เลยครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการย้ายเกมย้ายแอปนะฮะ จาก Nox อีกเครื่องหนึ่งนะครับ มาสู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนไม่กี่คลิกนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมก็พูดคุยกันได้ใต้คลิปครับผม แล้วก็ก่อนปิดคลิปอย่าลืม Subscribe Like Share ให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ